พูดด้วยสิ
สวัสดีครับ
แว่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 
แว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 
ป้าพูดวูสิ
วูวูวู
แว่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 
หาอะไรพี่โซน
แม่ครับอเมริกาเจอแล้วป้า
อยู่ไหนอะ
อยู่ใต้เบาะ
ตัวสีอะไร
ไปสีฟ้าดู
โอ้ยมีไฟด้วยอะ
ข้างบนมันมีไฟ
กัปตันนั่นนายใช่ไหม
ใช่
นายทำอะไรอยู่กัปตัน
ยังเล่นหน้ากากอยู่
โอ้กัปตัน สุดยอด
ป้าปิดก่อนเดี๋ยวไฟหมดป้า
พี่โซนรักป๊าป๊าไหม
ครับ
รักมากขนาดไหน
มันมีบอก หนูไม่รักป้า มันมีบอก
เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
หนูรักป้าแล้ว
แล้วสรุปพี่โซนรักป๊าไหม
รัก
รักมากไหม
รักคุก
เอาหอมแก้มป๊าก่อนหนึ่งที
จุ๊บ จุ๊บปอมปอมป้า
จุ๊บปลอมๆเหรอเอาจุ๊บจริงๆได้ไหมอ่ะ โซนน้ำมันจะหมดทำไงดี
แม่
นี่ใช่ปั๊มน้ำมันไหมครับ
ใช่
โอ้ นี่มันปั๊มน้ำมันนี่นะ
น้ำมันหมดแล้วอ่ะ
น้ำมันเราจะหมดแล้ว
น้ำมันหมด ช่วยด้วยน้ำมันหมด บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอในใหม่ในคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กล้อง